Q and A Air Touch บรยานกับไฮไลท์แตกต่างกันยังไงคะ
แตกต่างครับ Air Touch จะเป็นชื่อเทคนิคครับ แล้วก็บาลายาจะเป็นชื่อเรียกของฝรั่งเศสที่แปลว่ากวาด กวาดนี่คือการสร้างมิติ สีผมนะครับ เพื่อเอาเทคนิคนั้นไปผสมผสานกับชื่อเรียกครับของ Air Touch นะครับกับบาลายาก็คือจะเป็นการสร้างมิตินะครับ เพื่อให้เกิดมิติที่มีความเข้มความสว่างที่แตกต่างกันออกไปครับ ส่วนไฮไลท์ครับ ก็จะเป็นลายเส้นที่มีความสว่างมีความเป็นเข้มที่สลับกัน แตกต่างจากบาลายาตนะครับ บาลายาตก็คือการวางสีที่กระจายตัว ที่ทำให้มิติใหญ่ขึ้นดูไม่เป็นเส้นจนเกินไปครับ วิธีการเลือกของการทำไฮไลท์กับ Air Touch บาลายาตนะครับ แตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการเติมผมทำสีบ่อยๆนะครับ เราจะใช้วิธีการทำเทคนิคบาลายาตนะครับ Air Touch นะครับสำหรับผมที่ต้องการความเด่นชัดของสีผมนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ไฮไลท์นะครับ เพราะว่าจะได้มีความโดดเด่นขึ้น แล้วก็เป็นเส้นขึ้นนะครับ เป็นเส้นของสีผมที่มันชัดขึ้น แล้วก็มีความเข้มความสว่างต่างจาก Air Touch ฟังมาถึงตอนนี้แล้วใครใช้เทคนิคไหน คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ